คือตอนนี้มันมีสามอย่างที่น่าเล่นมากตอนนี้ ลงไปจีนกับ การสำรวจแกของแกนโลก แล้วก็กระดุมหน้าท้อง obby อ่ะหนีห้องน้ำรู้สึกยังไงที่จะเป็นแมงมุม เอาแมงมุมก่อนดีกว่า มันรู้สึกยังไงที่จะเป็นแมงมุม ปุ่มเท่านั้น ไหนแมงมุม ฮะ โอ้ ไม่ เรากำลังติดอยู่ในกล่องนี้ เราต้องกลับบ้าน เดี๋ยวบอกว่าเป็น obby ทั้งหมดเลย โอ้ยเดี๋ยวนายโกงนี่หว่า เฮ้ย ดูบีดูบีดู where are you เออโอเค ฮึบฮึบฮึบ ขอข้ามหัวแล้วกันน่ารักเออ พี่นายเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวว่านายจะแซงเราไม่มีทางไอ้ยมีทาง อุ้ยเพื่อนก็ตัวแตก ฮึบเออ เฮ้ยอย่าแซงนะเพื่อนเอ้ยขอบคุณมากที่รอ มาละ นายบังเราอ่ะขอทางหน่อยได้ไหม โอเคเราจะบังนายวะ เอ๊ะ ลงท่อระบายน้ำเพื่อดำเนินการ บางครั้งคุณต้องยอมรับชะตากรรมของคุณ โอ้ เฮ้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  อะ มาละไอ้อัศวินบังอาจทำมันตกเมื่อกี้ไปไหน ไปไหน นายขวางทางเราอย่างนั้นเหรอไม่มีทาง เอาเขาหายไปแล้ว ว่าเดอะ ภาพลวงตา เย่คุณทำสำเร็จทำต่อหนึ่งสอง อะไร เออ แล้วเขาเดินกลับมาทำไม อันนี้คือชีวิตการเป็นแมงมุม อันนี้คือชีวิตการเป็นแมงมุมในท่อระบายน้ำ ต้นไม้โอเคเราอยู่ในต้น ยูชนะ ยูชนะตรวจสอบเกมไม่ เบียร์คาซิมูเลเตอร์เป็นกิเป็น obby แน่ๆ เพียงเพื่อตัดสัตว์ หลุมไปจีนดีกว่า เชยชยเชาเชยคุณมาถึงจีนยินดีด้วยคุณได้มาถึงจีนแล้วห้าหมื่นคน <laughs> อีกหกแสนคนที่เหลือ ไปล่าหมี เก็บไว้ละ สำรวจธัญพืช กระดุมหน้าท้อง obby ไหนลงไปจีนแป๊บหนึ่งเอาของไม่ได้เอ้ย ของกินไปไม่ได้ มีคนหายตัวไปถ้าคุณเจอเขาติดต่อได้โปรดติดต่อมา เบคอนชื่อแม็ก ใครส่องไฟฉาย เบคอนชื่อแม็กส่วนสูงหก ฟุตหนึ่งนิ้ว น้ำหนักห้าร้อย ร้อยสิบปอนด์เหรอ แอล บี เอส อายุสิบหกปี ตาสีน้ำเงิน ฮะ ผมบลอนด์ แล้วเขาอยู่จีนแน่ๆเนี่ยม้วนความเร็ว วี ไอ พี เออ คุณต้องการม้วนความเร็วหรือไม่ ไม่มีทาง จนกว่าเราจะได้ไปจีน หาความลับที่ซ่อนอยู่ในมุมของ หลุม ไม่ความลับที่ซ่อนอยู่ อุ๊ย นี่จีนเหรอ อันนี้จีนใช่ไหมน่ะอันนั้นก็หลุม อันนั้นก็ความลับอะไรสักอย่าง อันนั้นก็ความลับอะไรสักอย่าง เฮ้ยโยอุ้ย โอเค ทางไปต่อ นี่มันไหนเมื่อไหร่จะถึงจีน โอเคเราไม่ทางไปถึงจีนแน่ๆเลย โอเคลาก่อน กระดุมหน้าท้อง obby คนเล่นหกร้อยสามสิบแปดคนที่อยากเข้าไปในกระดุมหน้าท้อง คุณเอาชนะ obby ห้าหมื่นเก้าพันคน เป็นนอน เอ่อ ไม่เอา เป็นนอนเนี่ย เวลามี เวลามียังพอดูหน้าดูหน้าหนุกกว่า หน้าหนุกกว่า หลุมกระดุม obby หลุมกระดุมหน้าท้อง obby checkpoint หนึ่ง checkpoint สอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เยอะไปหรือเปล่าพี่ อันไหนคือกระดุมหน้าท้องไม่ทราบ ปีปาปีปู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 ปีปาปีปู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  ปีปาปูปู พี่ <laughs> ควรชัวร์เลยดีกว่า โอเค ได้โปรด <laughs> อย่ากำติดจรวดตอนนี้นะ ผมว่านี่คือเส้นเส้นชัย มันไม่มีอะไรเลย ถ้ามันไม่มีอะไรเลย จะเสียเวลานะ มัน ได้โปรด ขอเป็นอะไรที่มันดีๆนะ เอ๊ะ ผู้ชนะ เกมไปล่าหมีน่าจะสนุกกว่านะฮะ วัตถุประสงค์ เดินทางไปยังถ้ำหมี โบไปหกได้น่ารักจากสตีฟโอเค เปิดประตู เปิดร้านไว้ โอเค วิ่งเร็ว จุดประสงค์คือการไปถ้ำหมีสินะ เอกสารหยิบมาดู จะบอกว่าเราเป็นหมูเหรอ อะไรฮะ เปิดประตู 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 ฮะ อะไรห้องใต้ดิน เออ นี่ยังสำรวจ ถ้ำหมีอยู่หรือเปล่า แบบอะไร เอ่อ ออกเกม อ๋อ สโมสรนักเก็ตไก่สองเกมที่ดีที่สุดที่เคย สโมสรนักเก็ตไก่ สามล้านคนแต่เราไม่เคยเล่นนี่มันคืออะไรกัน สโมสรไอศครีมเกมที่สุด สโมสรไอศครีมเกมที่ดีที่สุดที่เคยเล่น สโมสรนักเก็ตไก่สอง เกมที่ดีที่สุดเน็ตที่เคยเล่นมา